นี่
สามสิบแปด
ฮะ
สามสิบแปดโมง
มันทำไงอ่ะมันแน่นวันนี้ยังมาอีกสองอย่างนี้ มันก็สี่สิบกว่าเลย บุญกี่คนขยับขยายก็ขยับขยายไปมันแน่นทำไง หาที่พักที่อยู่ไม่ได้ ยั่วเยี่ยยั่วเยี่ย ภาวนาจะออกความสงบมาจากไหน มีแต่พระแต่เณรเต็มทั้งวัดเลย สุดท้ายเราสั่งสมด้วยความขี้เกียจขี้คร้าน ก็คือสั่งสมกิเลสนั่นเอง มันจะมาสั่งสมธรรมสั่งสมธรรมกำจัดกิเลส มันกลับกงข้าง สั่งสมกิเลสกำจัดธรรม หากจะมีอยู่บ้างก็กำจัด ถ้ายังไม่มีไม่เกิดก็ตปะของกิเลสเผาธรรมแหลกหมด เราว่าแต่ตปะธรรมตปะธรรมตปะตปะกิเลสมันก็มี ส่วนมากโลกทั้งโลกมันมีแต่ตปะกิเลส แผดเผาความจริง ด้วยความปลอมปลอม แสดงออกมาจากภายในแต่ละลายละลาย มีดูยากอะไรดูในหัวใจของไม่รู้ มันลี้ลับที่ไหนกับเจ้าของไม่ลี้ลับเพราะจิตเป็นผู้ถูกหมุนเอง นอกจากไม่ดู ไม่ถึงสี่สิบกว่าแล้วปีกายนี่ก็สามสิบห้าเวลาขึ้นมันดีดผึ่งผึ่งนะ พอ ไปเปิดแย้มประตูรับบ้างเล็กน้อย ประตูพัง ปีก่อนนั้นก็ยี่สิบเก้า ปีกายนี่ก็สามสิบห้าไงปีนี้ก็สี่สิบกว่าห้าสิบไปไง เรานั้นมันกินน้ำอาใจ ด้วยความเคยผ่านมาแล้วนั้นแล้วกับเรื่องเหล่านี้ มันเข็ด เข็ดไม่ลืมไปด้วยนะ เข็ดด้วยเหตุโดยผลด้วยอรรถโดยธรรมจะลืมได้ยังไง ถ้าเข็ดด้วยอำนาจของกิเลสมันก็ลืมแต่ส่วนมากมันมักจะลืมในสิ่งที่ เป็นสาระประโยชน์มันไม่ลืมในสิ่งที่หาสาระไม่ได้ โลกเราเนี่ยหาความสงบร่มเย็นไม่ได้เพราะไม่หานี่ หาแต่เรื่องยุ่งเรื่องวุ่นวาย แข่งขันกันโอ้โหปั้นยอขึ้น ถ้าเป็นเรื่องของกิเลสนี่ชอบปั้นชอบยอ ชอบส่งเสริมตัวเองเหยียบย่ำทำลายคนอื่น ชอบชอบมองแต่เรื่องของคนอื่น ไม่มองย้อนลูกศรกลับมาดูตัวเองซึ่งเป็นตัวเหตุ บ้างเลยมันก็หา สาระคุณไม่ได้ในใจแต่ละดวงละดวง มีแต่กิเลส ที่เรียกว่าอาธรรมอาธรรม มันคือข้าศึกของกิเลสนี่ จำพวกจอมปลอมมันมีอำนาจ บนหัวใจ มันหลอกได้เหมือนตุ๊กตาหลอกมนุษย์หลอกสัตว์หลอก แต่นี้มันฉลาดมาก หมุนไปยังไงก็ไปตามหมดให้ยินดีก็ยินดีให้ยินร้ายก็ยินร้าย มันกล่อมไปได้ทั้งนั้น รักมันก็กล่อมให้รัก พอใจรักพอใจชัง พอใจเกลียดพอใจโกรธพอหมดพอใจหมดไม่ใช่เรื่องความไม่พอใจเรื่องความฝืนมันพอใจนะ นี่เวลาไปถึงตัวผลคือความทุกข์ทรมานแล้ว ไม่พอใจไป มันก็ต้องจำต้องเสวย เพราะพอใจในเหตุมาแล้วนี่ ยิ่งผมไม่อยู่นี่ก็ยังวิตกวิจารณ์นะ แต่แม้แต่ผมอยู่มันก็ยังเป็นต่อหน้าต่อตาพระเณรในวัดนี่ว่าไง เนี่ยที่ทำให้อินนาลาใจ เพราะเคยผ่านมาแล้ว พอแถวร่วมแทบตาย เกี่ยวกับหมู่กับคณะ กิเลสมันไม่ชอบลงตัวเองนะ ไม่ชอบลงตัวเองไม่ลงใคร มันชอบยอตัวเอง ถือตัวเองว่าเด่นตลอด ทั้งๆที่ยิ่งกว่าขี้มันก็ถือว่า เป็นทองคำธรรมชาตินั่นแหละมัน มันเสกสรรปัญญาอย่างนั้น แล้วก็หลงมันอยู่ตลอดมา เพราะฉะนั้นมันจึงให้มองตัวเอง ในสิ่งที่บกพร่อง ว่าอะไรบกพร่องบ้างในตัวของเรานี่มันไม่ให้มอง ไม่ให้มองในความบกพร่องคนอื่น แม้เขาจะสมบูรณ์ในส่วนใดก็ตาม นั้นก็ปิดไว้เสียไม่ไปสนใจกับคำว่าสมบูรณ์ในสิ่งที่เป็นสาระนั่นเลย มันจะเปิดในสิ่งที่ ไม่ดีให้ให้เพื่อทางตำหนิของมัน แล้วเป็นผลของมันกอบโกยออกมีแต่ความชั่วช้าละมกทั้งนั้น มีเราไม่ทัน ต่อเมื่อ สติปัญญา มันรวดเร็วมันคล่องตัวนั่น ทันไม่ทันก็รู้ในตัวมันก็ก็มันอยู่ในที่เดียวกัน กิเลสก็อยู่ในใจนั้นสติปัญญาก็เกิดขึ้นที่ใจนั้น มีอยู่ในใจด้วยกัน มันกระดิกมันก็รู้ทันทีทีแม้แต่ไม่กระดิกมันยังรู้ รู้เฉยๆมันก็รู้เนี่ยรู้ด้วยความเคลื่อนไหวไปทางทาง สูงต่างๆทางดีทางชั่วมันก็รู้ทันทีทันทีทันทีเมื่อถึงขั้นรู้แล้วปิดไม่อยู่ เออ อย่างเมื่อนึง ขั้นมันงมงายขั้นมัน หลับหูหลับตาอยู่ยังไงมันก็หลับตื่นอยู่มันก็หลับ ดังที่มันเป็นอย่างนี้ทุกหัวใจมันก็รู้ด้วยกันหมดเลย เชื่อพระพุทธเจ้าที่อย่างเดียวว่าพระพุทธเจ้าปรินิพพานที่ไหนความจริงประกาศป้างๆด้วยคำสอนของพระองค์ทุกบททุกบาทโดยทางสวากขาตธรรม มีช่องว่างเมื่อไหร่นี่ศาสดา จะอยู่ในมืดในแจ้งปีเดือนที่ไหนศาสดาไม่ใช่เป็นมืดเป็นแจ้ง มันเป็นพระอาทิตย์พระจันทร์เป็นดินน้ำลมไฟ เป็นสถานที่นั่นที่นี่อะไร คือความจริง ประกาศสอนอยู่นี่สวากขาตธรรมสวากธรรมแต่ไม่ชอบชอบอะไรก็ชอบตามความเป็นจริงไม่ได้โกหกโลกเนี่ย มีแต่กิเลสมันเที่ยวโกหก ลบล้างความจริงแห่งธรรมทั้งหลาย อยู่บนหัวใจเราทุกรูปทุกนามนี้ไม่รู้มันเท่านั้นเอง ถ้ารู้เลยจะสงสัยพระเจ้าที่ไหน แล้วก็เคารพตนเอง เคารพธรรมที่มีในตนเองก็เท่ากับเคารพตนเอง เหยียบย่ำทำลายธรรมที่มีในตัวเองก็เท่ากับเหยียบย่ำทำลายตัวเอง ถ้าเชื่อแน่ว่าความจริงคือศาสดาองค์เอกเรา จะไปไหนไม่อยู่กับนี้อากาลิโกอากาลิ กะอากาลิกจิตอากาลิธรรมอยู่ในใจตลอดเวลา จะไปหาที่ไหน ดูมี กิเลสมันอ่อนตัวเมื่อไหร่ มันไม่เคยให้น้ำกิเลส การประกอบความเพียรคอยแต่จะล่มละลาย หรือว่าเป็นการให้น้ำเป็นการพักผ่อนมันพักผ่อนอะไรมันล่มละลายต่างหาก เราไม่รู้ไม่ทันกลของมันนี่ เมื่อมันถึงระยะที่ทันมันถึงจะรู้ ว่าอะไรให้น้ำอะไรไม่ให้น้ำ อืม ทำกับอากาลิโกมีอาการให้น้ำเมื่อไหร่ มีอยู่ประจำตลอดเวลาเนี่ยจะให้น้ำที่ไหนพักที่ไหนหายสูญไปที่ไหน กิเลสมันยังไม่หายสูญไปถ้าเราไม่ฆ่าไม่ชำระมัน ไม่ปราบมันมันไม่เห็นหายสูญไปไหน มันก็เป็นอาการลิกะเหมือนกัน อาการลิโก สิ่งที่ไม่มีเวลาต่อต่อไม่มีเวลาด้วยกันต่อสู้กันทำไมสู้ไม่ได้สู้ไม่ได้พระพุทธเจ้าเป็นศาสดาได้ยังไง พระสาวกเป็นศาส เป็นสาวกอรหันต์ด้วยความบริสุทธิ์ใจเพราะ การชำระได้ยังไง เราคิดดูดิ อ่ะละเอา มา เนี่ยนับที่ห้า วัดไหนกรรมฐานวัดไหนกันแน่นแน่นเหมือนกันนะ มากทั้งนั้น อยู่น้องแซงท่ามุงเพล น้องกอง วัดตันแบนลืมไปกี่องค์นะวัดตันแบน ผมในฐานไม่ถามไม่รู้เลย
ยี่สิบโมง
อืมมันก็ไม่น้อยกัน ไม่แต่มากมากนะวัดไหนเลย วัด หนองบัวบานมีมากไหม น่าจะไม่มาก วัดอุดมสมพรใครทราบไหมมีประมาณเท่าไหร่
สี่
ฮะ
สี่
สิบสี่ มันก็ไม่น่าจะมากนะเพราะครูอาจารย์ ที่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรนั่นก็ล่วงไปแล้ว ครูอาจารย์เป็นสำคัญมากทีเดียว ต้นศาสนาของพระพุทธเจ้า ทรงเป็นประธานนั่น หลักใหญ่สำคัญมากหัวหน้าที่เป็นหลักเป็นเกณฑ์ ฉะนั้นมาก็พระสาวก ซึ่งเป็นผู้ แม่นยำด้วย ในการ ดำเนินและการแนะนำสั่งสอน ก็รองพระพุทธเจ้า อยู่ที่ไหนที่ไหนก็มีท่านนี่ที่เป็น เป็นหลักเป็นเกณฑ์ให้ความแน่นอนให้ความตายใจ แก่บรรดาพระที่เขาไปศึกษาอบรมด้วย ภาษาอันนี้เขาเรียกอุ่นหนาฝาคั่ง คือมีหลักมีเกณฑ์อบอุ่น จะโยกจะคลอนจะแน่นหนามั่นคงขึ้นอยู่กับหัวหน้าเป็นสำคัญมาก นะสมัยปัจจุบันเนี่ย พ่อแม่ครูอาจารย์มั่นเรา แม่ครูอาจารย์เสา พอล่วงมาแล้วก็ยังมีครูมีอาจารย์ สืบทอดกันมาเรื่อยเป็นหลักเป็นเกณฑ์ มาช่วงนี้รู้สึกว่า เขียมเต็มทีเกือบเกือบว่าจะไม่มีนั่นนะ การเมืองประชาชนก็เลยเฮร่ร่อน ผู้ที่เคยมีหลักมีเกณฑ์มีความเคยมีความอุ่นมาแล้ว ขาดความอุ่นทำไมจะไม่วุ่นวายหัวใจต้องวุ่น เว้นเสียแต่ตอน เห็น หลังหมีมันดำหมดทั้งตัวมันก็ไม่รู้บาปรู้บุญมันไม่เดือดร้อนอะไรตามภาษาของหลังหมีนั่นแหละ คือมันดำไปหมดทั้งตัวไม่มีอะไรขาวๆพอด่างๆดาวๆบ้าง คนประเภทนั้นไม่นับเข้ามาในบัญชีนี้ ประเภทบาปบุญไม่มี แต่หาบบาป บาปหาบกรรมอยู่ตลอดเวลา พุทธเจ้าผู้ประเสริฐ ประเสริฐจริงๆใครไม่เชื่อก็ก็เลวจริงๆนั่น ใครไม่เชื่อพุทธะแล้วเลวจริงๆ เพราะพุทธะนี่เลิศจริงๆโดยหลักธรรมชาติไม่ต้องเสกสรรปัญญาอะไรเลย เลิศโดยหลักธรรมชาติ มาที่เรื่อง ใครสวดเนี่ย